สวัสดีค่ะ พบกับแนทในรายการ Asia Bookie Live Thailand นะคะ รายการที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเลยค่ะ ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะสำหรับฟุตบอล PremierLeague เมื่อคืนนี้แฟรงค์แลมพาร์ดผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันค่ะ เขาก็ยอมรับว่าเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตนเองหลังจากที่พาทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินเนี่ยเปิดบ้านพลิกชนะคริสตัลพาเลซสามประตูต่อสองเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ พร้อมกับการันตีการได้อยู่ในเวที PremierLeague ต่อไปค่ะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเอเวอร์ตันนะคะก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจบครึ่งแรกเนี่ยเขามีสกอร์ตามหลังอยู่ที่ สอง ประตูต่อศูนย์นะคะ แต่ว่าครึ่งหลังพวกเขาก็ทำได้ดีค่ะ ยิงคืนรวดเดียว สาม ประตูทำให้ทีมพลิกคว้าชัย สาม ประตูต่อสองนะคะ ซึ่งก็เป็น สาม ประตูติดๆเลยค่ะ และการที่ได้ชัยชนะในนัดนี้ก็เลยทำให้เอเวอร์ตันเนี่ยมีคะแนนเพิ่มเป็น สามสิบเก้า แต้มนะคะ จากการลงแข่งทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัดนะคะ รั้งอันดับ สิบหก ทิ้งห่างลีดยูไนเต็ดทีมอันดับ สิบแปด ซึ่งอยู่ในโซนตกชั้นเป็น สี่ แต้มนั่นเองค่ะ สร้างปาฏิหาริย์โกงตายรอดตกชั้นนั่นเองนะคะ ซึ่งเท่ากับว่าทอฟฟี่สีน้ำเงินเนี่ยจะยังอยู่โลดแล่นในเวที PremierLeague ในฤดูกาลหน้าด้วย แล้วก็เหลือโปรแกรมลงเตะอีกหนึ่งนัด โดยที่ไม่ต้องลุ้นผลในเกมสุดท้ายแล้วค่ะ และฟุตบอล PremierLeague อีกหนึ่งคู่นะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะ สิงห์บลูทีมอันดับสามเนี่ยเขาเปิดบ้านต้อนรับสุนัขจิ้งจอกอันดับเก้าของตารางนะคะ ซึ่งสิงห์บลูในเกมนี้นะคะเขามีโอกาสที่จะจบสกอร์มากถึง ยี่สิบ ครั้งค่ะ แต่ทำได้เพียงไล่ตีเสมอสุนัขจิ้งจอกนะคะ เก็บเพิ่มเป็น เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนค่ะ ถึงแม้ว่านำสเปอร์เพียงแค่ สาม แต้ม แต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยดีกว่าเยอะนะคะ แทบจะการันตีการจบอันดับ สาม แน่นอนเลยในศึกฟุตบอล PremierLeague อังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะโทมัส ทูเคิลนะคะกุนซือของเชลซีเนี่ยเขาก็พาทีมถล่มลีดยูไนเต็ด สาม ประตูต่อศูนย์ในเกมลีดล่าสุดนะคะ ก่อนที่จะไปแพ้จุดโทษให้กับทางทีม Liverpool ในนัดชิง เอฟ เอ คัพค่ะ ชวดแชมป์เป็นครั้งที่สองในซีซั่นนี้นะคะ ส่วนทางด้านเบรนแดน โรเจอร์ค่ะกุนซือของเลสเตอร์เขาก็พาทีมถล่มวัตฟอร์ดขาดลอย ห้า ประตูต่อหนึ่งในเกมล่าสุดก็เป็นการคว้าชัยสองนัดติดนั่นเองค่ะ และเมื่อคืนนะคะหลังจากจบเกมก็มีการเผยแพร่คลิปของปาทริกวิเอร่านะคะนายใหญ่ของทางคริสตัลพาเลซในจังหวะที่เขาเตะใส่แฟนบอลทีมเอเวอร์ตันที่ลงสนามมาเย้ยเขาหลังจากจบเกมนั่นเองค่ะ เกมที่ทัพปราสาทเรือนแก้วเขาเพิ่งบุกไปแพ้ให้กับทอฟฟี่สีน้ำเงิน สาม ประตูต่อสองทั้งทั้งที่นำไปก่อน สอง ประตูต่อศูนย์นะคะ ก็เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นค่ะ เนื่องจากว่าการที่เจ้าบ้านรอดตกชั้นได้สำเร็จเนี่ยทำให้แฟนบอลทะลักเข้ามาในสนามทั้งระหว่างเกมแล้วก็จบเกมนั่นเองค่ะ โดยที่หลังจากจบเกมดังกล่าวก็มีการเผยภาพที่ปาทริกวิเอร่านะคะกุนซือของช้างทางด้านคริสตัลพาเลซเนี่ยโดนแฟนบอลของเอเวอร์ตันเข้ามาเยาะเย้ยต่อหน้านะคะจนทำให้เขาหัวเสียแล้วก็เดินเข้าไปคว้าตัวเตะแฟนบอลรายดังกล่าวก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่วิ่งเข้ามาควบคุมสถานการณ์นะคะโดยที่เมื่อถูกถามถึงเรื่องดังกล่าวหลังจากจบเกมเจ้าตัวก็ให้คำตอบว่าเขาไม่มีอะไรที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก็น่าจะเกิดจากอารมณ์ล้วนๆนั่นเองค่ะ สำหรับ ManchesterUnited ในตอนนี้นะคะเขาก็ตกเป็นข่าวเปิดกว้างต่อการปล่อยอารอนวานบิสก้านะคะรวมถึงเอริกไบยี่ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยค่ะโอเลโซชาเป็นคนเซ็นสัญญาให้วานบิสก้ามาจากคริสตัลพาเลซนะคะแต่เขากลับไม่ได้ทำผลงานเหมือนอย่างที่คาดหวังนะคะแล้วก็ยังเสียตำแหน่งตัวจริงภายใต้การควบคุมทีมของลาฟลังนิกอีกด้วยค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะสไตล์การเล่นของวานบิสก้าก็ยังไม่เข้ากับเอริกเทนฮากนะคะและก่อนหน้านี้ค่ะก็มีข่าวว่าพาเลซสโมสรเก่าของเขาเนี่ยให้ความสนใจที่จะดึงตัวกลับไปนะคะแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการทาบทามอย่างเป็นทางการค่ะและแมนยูไนเต็ดนะคะก็ยังพร้อมที่จะปล่อยให้ไบยี่ออกจากสโมสรนะคะในช่วงซัมเมอร์อีกคนด้วยค่ะตามรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวดังนะคะยังไม่เท่านั้นค่ะยูไนเต็ดยังเตรียมที่จะเสียนักเตะอย่างปอป็อกบาแล้วก็เจสซี่ลินการ์ดด้วยนะคะเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยกำลังจะหมดสัญญาลงในสิ้นเดือนหน้านั่นเองค่ะ สำหรับอีกหนึ่งข่าวนะคะก็เป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ค่ะมีรายงานข่าวจาก The Times เปิดเผยว่าปอป็อกบาเขาบรรลุรายละเอียดนะคะส่วนตัวกับทาง ManchesterCity เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะก่อนที่จะเปลี่ยนใจไม่อยากมีปัญหากับแฟนบอล ManchesterUnited นะคะโดยที่ตอนนี้ค่ะยูเวนตุสกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นสองทีมตัวเต็งนะคะที่จะได้ตัวนักเตะไปครอบครองค่ะซึ่งตอนนี้ปอป็อกบาเขาก็กำลังจะหมดสัญญาย้ายจาก ManchesterUnited ในซัมเมอร์นี้นะคะในขณะที่เจ้าตัวเนี่ยตกเป็นข่าวกับทีมใหญ่มาตลอดเลยซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็คือ ManchesterCity รวมอยู่ด้วยค่ะและรายงานข่าวจากเดอะไทม์ก็เปิดเผยว่าปอป็อกบาเนี่ยตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางทีมเรือใบนะคะรอที่จะย้ายทีมฟรีได้แล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ขอถอนตัวออกมาเนื่องจากว่ากังวลว่าจะมีปัญหากับแฟนบอลปีศาจแดงนั่นเองค่ะซึ่งคาร์ลอสเตเบสนะคะก็เป็นนักเตะคนสุดท้ายค่ะที่ย้ายทีมข้ามฟากระหว่างสองสโมสรซึ่งนับตั้งแต่นั้นมาเขาก็ตกเป็นเป้าหมายนะคะเวลาที่มาเยือนในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดทำให้ปอป็อกบาเองเนี่ยก็ไม่อยากเกิดเหตุการณ์เดียวกันค่ะก็เลยกลับใจนะคะแจ้งกับเป๊ปกวาร์ดิโอลาว่าไม่ต้องการที่จะย้ายไปแมนซิตี้แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสที่เขาจะย้ายกลับไปเล่นให้กับยูเวนตุสนะคะหรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงในซัมเมอร์นี้แทนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยวันนี้ขอจบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ